มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อธิบดีกรมประมง ย้ำชัด อาหารทะเลปรุงสุกกินได้ วันที่ 23 ธันวาคม 2563 นายมีศักดิ์ ภักดีคง อธิบดีกรมประมงนะคะ เปิดเผย ว่าสถานการณ์รอบใหม่ซึ่งแหล่งแพร่กระจายมาจากตลาดกุ้งในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนั้น และได้ขยายวงกว้างไปยังพื้นที่อื่นๆ สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชน ถึงความปลอดภัยและสุขอนามัยในการบริโภคสัตว์น้ำ อีกทั้งยังกระทบต่อการจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำรวมไปถึงการประกอบอาชีพของเกษตรกรชาวประมงเป็นอย่างมากค่ะ ทางนี้นะคะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค กรมประมงจึงขอย้ำชัดอีกครั้งว่ายังไม่มีรายงานการตรวจพบ อยู่ในตัวของสัตว์น้ำแต่อย่างใดและมีโอกาสเป็นไปได้ยากมากค่ะ การปนเปื้อนอาจเกิดขึ้นได้จากการขาดสุขอนามัยที่ดี ดังนั้นเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการรับประทานแล้วก็สัมผัสสัตว์น้ำ จึงขอให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อสัตว์น้ำแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ผ่านการผลิต ที่มีมาตรฐานค่ะ เน้นให้ความใส่ใจในเรื่องของสุขอนามัยเป็นสำคัญนะคะ โดยไม่ควรรับประทานอาหารที่ไม่สุก และไม่ควรใช้มือสัมผัสกับสัตว์น้ำโดยตรง อาจใช้ถุงมือหรือว่าอุปกรณ์ในการหยิบหรือว่าตักแล้วก็ล้างทำความสะอาดสัตว์น้ำให้ดีก่อนทำการปรุงอาหารทุกครั้งนะคะ ซึ่งปลอดภัยด้วยความร้อนที่ 56 องศาเซลเซียสค่ะ เป็นเวลา 30 นาที โดยอ้างอิงข้อมูลจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัส วิทยาคลินิก และก็แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ นายมีศักดิ์กล่าวว่านอกจากนี้กรมประมงยังได้เข้มงวดในการควบคุมความปลอดภัย และสุขอนามัยในสินค้าสัตว์น้ำเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคตลอด การผลิตนะคะ โดยมีการตรวจสอบแหล่งที่มาของสัตว์น้ำที่วางจำหน่ายก่อนถึงมือผู้บริโภคค่ะ อีกทั้งยังเพิ่มมาตรการความปลอดภัยด้านสุขภาพและก็สุขอนามัย ในกลุ่มของเกษตรกร ชาวประมง และผู้ประกอบการพร้อมติดตามเฝ้าระวังและก็ป้องกันร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นการกำหนดมาตรการความปลอดภัยด้านสุขภาพแล้วก็ป้องกันในฟาร์ม เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ การคัดกรองลูกเรือประมงแล้วก็คนประจำเรือในช่วงเวลาเข้าออกณท่าเทียบเรือประมงทุกแห่งนะคะ การกำหนดมาตรการป้องกันการปนเปื้อนในแรงงานที่เข้าไปทำงานในโรงงานแปรรูปเป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ